เดี๋ยวมาเมืองลองปลูกของโกแขกนะครับ นี่ครับเผาเดียว มี เอฟ ซี อยากเห็นหลายคนอยู่ครับว่ารถคันนี้ปลูกอ้อยแล้วร่องจะตรงเหมือนตอนไถหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ถ่ายให้ดูเลยนะครับ ตรงไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่สะใจเดี๋ยวขึ้นรถถ่ายให้ดูนะครับผม อ่ะเดี๋ยวพาเดินขึ้นไปข้างบน มาครับผม เดี๋ยวพามาชม แมสซี่ย์ฟอร์ดโกแขกนะครับปลูกอ้อย อ่ะแปลงนี้ก็ได้เกือบเกือบครึ่งแล้วครับผม แปลงนี้ประมาณสิบไร่ น่าจะได้ สี่ไร่กว่าเกือบห้าไร่แล้วครับ ตรงนี้น่าจะครึ่งนะครับนี่ เดี๋ยวมาเมืองครับว่าโกแขกสิปลูกตรงปะ เอาคลิปนี้เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับว่า โกแขกปลูกออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะโอ้ธงศาสตร์ไหม คือสะบัด ผิวดีครับนี่ครับธงชาตินะครับติดอยู่ที่ไหนก็สวย ครับรอบต่ำๆรอบต่ำๆ อ่าเป็นยังไงบ้างกันบ้างครับผม ก็ ความเร็วในการปลูกก็ประมาณนี้นะครับ ใส่เกียร์ slow สี่ slow สี่ของรถรุ่นนี้มันจะเร็วกว่าเกียร์หนึ่งนะครับ ไปเรื่อยๆครับแบบนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอน แต่ว่าเครื่องปลูกรุ่นนี้ก็ถือว่ากินอ้อยเร็วอยู่ โอ้ยปุ๋ยตันแหละ ปุ๋ยตันปุ๋ยตันปุ๋ยตัน ปุ๋ยตันแล้วครับ ฮะเดี๋ยวมาเมืองลองปลูกของโกแขกนะครับ นี่ครับเพลาเดียว มี เอฟ ซี อยากเห็นหลายคนอยู่ครับว่ารถคันนี้ปลูกอ้อยแล้วร่องจะตรงเหมือนตอนไถหรือเปล่านะครับนี่ครับ ถ่ายให้ดูเลยนะครับตรงไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่สะใจเดี๋ยวขึ้นรถถ่ายให้ดูนะครับผม อ่ะเดี๋ยวพาเดินขึ้นไปข้างบน ไม่ขึ้นรถหรอกครับรถเขาจะใส่อ้อยอยู่ เดี๋ยวจะรู้ ว่าไม่ได้ตรงแค่ไถนะครับ ปลูกอ้อยก็ตรงครับเพลาเดียว อยู่ที่คนขับ ตรงแน่ง้อแน่แล้วเนาะครับเนาะตามภาษาเพลาเดียวแล้วเนาะ พอได้ไหมครับผม พอได้ไหมครับ ลองแค่นี้พอได้ไหม พอได้ไหมครับผมพอได้ไหม นี่แหละครับเพลาเดียว โกแขก Channel ไม่ได้ตรงแค่ตอนไถนะครับ ตอนปลูกก็ตรงนะครับ จะบอกว่าถ้าขับงองอขับไม่เป็นครับผม มันขับลำบากขับยาก พูดแล้ว <laughs> อ้าว ก็ประมาณนี้ครับผมมาถ่ายให้ดูแล้วนะครับผม มี เอฟ ซี อยากเห็นร่องอ้อยรถเพลาเดียวคันนี้นะครับ เดี๋ยวหกสี่ศูนย์เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูครับ แต่ตอนนี้ก็ดูคันนี้ไปก่อนครับ ไม่แน่นะครับ สองเพลาอาจจะงอกว่าเพลาเดียวก็ได้นะครับผม